พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของงานมอเตอร์โชว์ 2020 ที่กำลังจะมาถึง มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาว่า CBR 300R โฉมใหม่จะมีการเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้หรือไม่ สืบเนื่องจากว่ามีกระแสข่าวในโลกออนไลน์ ว่า CBR 300R อาจจะมีการเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ แต่จากการที่ผมได้ตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกแล้ว ดูเหมือนว่า CBR 300R นั้นจะยังไม่มีการเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้แต่อย่างใด Honda มุ่งเน้นไปที่การเปิดตัวของ Forza 350 รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์รุ่นใหญ่ ที่มีการปรับเครื่องยนต์ให้ใหญ่ขึ้น เพื่อต่อสู้กับคู่แข่งขันรายสำคัญนั่นก็คือ Yamaha X-Max 300 ซึ่งขณะนี้กระแสมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์รุ่นใหญ่ในเมืองไทยมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัว การเปิดตัวของ Forza 300 รุ่นปัจจุบันนี้ในงานมอเตอร์โชว์ 2018 เมื่อ 2 ปีกว่าที่ผ่านมานั้น ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดจับจองถล่มทลาย และการเปิดตัว Forza 350 ในมอเตอร์โชว์ 2020 จะเป็นอย่างไร ยอดจองจะถล่มทลาย เช่นเดียวกันหรือไม่ เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไป ไฮไลท์สำคัญของ Honda อยู่ที่การเปิดตัว CBR 1000 RR ซึ่งงานนี้จะเปิดตัวด้วย เปิดจองด้วยหรือไม่ เราจะไปติดตามกันอีกครั้งหนึ่งครับในสัปดาห์หน้า หันมาที่ค่ายคาวาซากิกันบ้าง ทุกคนกำลังตื่นเต้นเฝ้ารอคอยการเปิดตัว Ninja ZX25R ซึ่งขณะนี้คาวาซากิอินโดนีเซียได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ teaser คลิปที่ 15 ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งก็คาดว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย และสัปดาห์หน้าวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 คาวาซากิอินโดนีเซียจะมีการเปิดตัวผ่าน Facebook Live พร้อมทั้งประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แม้ว่าล่าสุดนั้นจะมีราคาหลุดออกมาจากใบราคาของ Finance นะครับที่มีการผ่อนส่ง รุ่นไม่มี ABS อยู่ที่ 98 ล้าน8แสนรูเปีย คิดเป็นเงินไทย 212,500 บาท ขณะที่รุ่นมี ABS นั้นอยู่ที่ 114 ล้านรูเปีย คิดเป็นเงินไทย 245,200 บาท ต้องมาดูกันครับว่าการเปิดตัวของ ZX25R ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้จะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ใครที่คาดหวังต่ำกว่า 240,000 บาทนั้น บอกเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้ ราคาสุดท้ายขออย่าให้เกินไปกว่า 280,000 หรือว่า 290,000 บาท ถ้าแตะ 300,000 แล้วก็ทุกอย่างคงจะเงียบงัน ความเปรี้ยงปร้างจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ สำหรับ Yamaha WR 155R รถวิบาก Enduro รุ่นใหม่ล่าสุด ก็จะมีการเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ ย้อนอดีตกลับไปเมื่อกว่า 40 ปีที่แล้ว Yamaha ครองใจผู้ใช้คนไทยกับรถวิบากในตระกูลของ DT 100 DT 125 และ DT 125 MX ผมมีความเชื่อว่า Yamaha จะกลับมาสร้างชื่อให้กับรถวิบากตัวเองได้อย่างแน่นอน กระแสใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ลุ้นราคาเพียงอย่างเดียวครับว่า ถ้าราคาไม่แรงเกินไป ไม่เกินแสน หรือถ้าได้ราคาพิเศษแล้วก็กระแสของวิบากกลับมาเร็วขึ้น Yamaha เลือกใช้เครื่องยนต์ของ YZF R15 หรือ MT15 มาใส่เข้าไปในโครงสร้างของวิบาก ซึ่งแตกต่างจากคู่แข่งขันที่เป็นเครื่องยนต์หม้อลม 2 วาล์วแต่ของ Yamaha นั้นเป็น 4 วาล์วพร้อมวาล์วแปรผัน VVA อัตราเร่งความเร็วความแรงแตกต่างกันอย่างมากมาย บวกกับดีไซน์ที่มีความปราดเปรียว แหลมคม ก็เชื่อได้ว่า Yamaha WR155R นั้น มาแรงแน่ครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ ส่วน Suzuki Saluto 125 ที่หลายคนสอบถามเข้ามาว่า จะมีการเปิดตัวหรือไม่ ตอบเลยครับว่า ไม่มีครับ จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกแล้ว Suzuki ในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ คงเป็นการนำรถบิ๊กไบค์เข้ามาจำหน่าย ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นที่มีการปรับสีสันใหม่ประจำปี ส่วน New Model รุ่นพิเศษยังไม่เห็นในขณะนี้ครับ อย่างไรก็ตามไฮไลท์สำคัญของงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้อยู่ที่การเปิดตัวของ 3 แบรนด์ดัง Bajaj KTM และ Husqvarna โดย Bajaj จะมีรถใหม่ทั้งหมด 4 รุ่น KTM 6 รุ่น และ Husqvarna อีก 3 รุ่น มีกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันมาครับว่า จะเป็นการเปิดตัวแบบราคา shock price จะช็อกแค่ไหน เราจะมารายงานข่าวให้ทราบกันต่อไปครับ ในส่วนของ GPX Lambretta CF Moto Benelli Zontes และอื่นๆ อีกหลายยี่ห้อ ไม่ได้ไปร่วมงานครั้งนี้แต่อย่างใด คุณผู้ชมที่บอกว่าจะเป็นรถตกแต่งสวยงามของ GPX บอกเลยครับว่าไม่มีในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้สำหรับค่ายอื่นๆ นั้นจะมีอะไรใหม่ๆบ้าง เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ